นี่คือการผสมเกสรแบบธรรมชาตินะครับ นี่เราไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีนะครับ ผีเสื้อ พวกผีเสื้อ พวกผึ้ง พวกอะไรก็ มาตอมเพื่อผสมเกสรนะครับ ธรรมชาติครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ก็พอดูได้ครับแรงครับ ไม่ค่อยมีน้ำแล้วครับ เดี๋ยวไปดูที่ ดอกต้น นู้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวนี้ดอกตัว แป๊บนึงครับ นี่ครับ นี่ดอกตัวผู้ครับ ดอกฟักทองตัวผู้นะครับ ก็มีผีเสื้อมีผึ้งมาตอมโอ๊ยมันเป็นแต่ผีเสื้อ นะครับ นี่ครับตอมปุ๊บก็จะไปตอมดอกตัวเมียดอกตัวเมียต่อนะครับ ดูนะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของธรรมชาตินะครับ มาดูครับนี่ครับ นี่ดอกฟักทองตัวเมียครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ดอกฟักทองตัวเมียจะมีลูกติดมากับ ออกปุ๊บมีลูกติดมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยว <coughs> เราจะไม่รอผึ้งเพื่อจะมาก่อนเดี๋ยวเราจะตัดดอกตัวผู้มานะครับ เพื่อผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวตัดดอกตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับได้มาครับหนึ่งดอกครับ ได้มาหนึ่งดอก เราก็จะแกะ ออกครับ นะครับแกะให้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาแตะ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 กับตัวเมีย นี่นะครับ เกสรตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ สามารถแตะได้2 ถึง 3ตัวของตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีผึ้งมาตอมละเห็นไหมฮะ เราก็ช่วยมาหน่อย ช่วยไปครับ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติครับ นะครับ ไม่มีหมดแล้วครับ ถ้าสมมติว่าตัวไหนที่ผสมเกสรติดนะครับ ดอกนี้ก็เหี่ยวแล้วก็จะหล่นลงไปนะครับร่วงลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ